เติ้ลธนพลหอบดอกไม้ขอโทษนิวนิวรับทำร้ายร่างกาย ลุกพรวดตกใจทั้งรายการ จากกรณีของพริตตี้สาวนิวนิวเอวเด้งแจ้งความจับอดีตแฟนหนุ่มเติ้ลธนพลทำร้ายร่างกาย ใช้เท้าเตะหน้า ชกหัวกัดแขน จนทำให้ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ พร้อมส่งหลักฐานให้ทนายดำเนินการเอาเรื่องถึงที่สุด พร้อมประกาศลั่นไม่กลับไปคืนดี ล่าสุดทางนิวนิวเอวเด้งและทนายไพศาลพร้อมด้วยเติ้ลธนพล เปิดใจเคลียร์กันผ่านรายการโหนกระแส โดยเติ้ลธนพลยอมรับบันดาลโทสะ เก็บกดจากหลายเรื่องคิดวนไปวนมา สับสนฝ่ายหญิงเป็นคน friendly เรียกหลายคนว่าพ่อรวมถึงตน จนบางครั้งงงว่าตกลงมีพ่อกี่คน มีสามีกี่คน ถามว่ามีหึงหวงไหม ก็มีหึงหวงแค่ชั่ววูบ แต่ห่วงมากกว่า เพราะว่าเล่นกับคนอื่นอันตราย นิวนิวอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะคิดหรือไม่คิดก็ได้ ยอมรับอาการหลุดฝ่ายหญิงบอกตนไม่รัก ไม่ปกป้อง ทำให้ตนเองคิดวนว่าทำไมไม่ดีตรงไหน หลังจากที่ดื่มก็ทะเลาะกันเรื่องเก่าๆ ตนจำได้ว่าปาข้าวปาของ เหมือนภาพที่ทำร้ายตัดไป จำได้แค่ยื้อฉุดกันและทะเลาะกัน พอหาฝ่ายหญิงไม่เจอจึงไลน์ไปถาม ซึ่งอีกฝ่ายบอกว่าตนไปทำร้ายร่างกาย ส่วนเรื่องของอาการป่วยซึมเศร้าตอนที่เข้าเรือนจำไม่ได้ทานยาเนื่องจากทานแล้วทำให้เบลอ เลยไม่กิน และใช้วิธีบำบัดสามเดือนไม่กินอะไรเลย พอออกมาก็กินยาบ้างไม่กินบ้าง ขณะที่ทนายไพศาลได้พูดกับเติ้ลธนพลว่าเป็นลูกผู้ชาย การทำร้ายผู้หญิงไม่เป็นสุภาพบุรุษ ยอมรับหรือไม่ จากนั้นเติ้ลธนพลก็ลุกพรวด ทำให้ทุกคนในสตูตกอกตกใจ รวมถึงพิธีกรอย่างหนุ่มกรรชัย ก็ต้องพูดให้เติ้ลใจเย็น แต่ปรากฏว่าเติ้ลธนพลได้ยกมือไหว้ขอโทษและยอมรับกับสิ่งที่ทำ ทางด้านของนิวนิวร่ำไห้กลางรายการถามกับเติ้ลธนพลไม่รักตนหรอ ถึงได้ทำร้ายร่างกายขนาดนี้ และยังบอกอีกว่าอยากให้เติ้ลไปรักษาตัวเองให้หายก่อน อยากให้รักตัวเองก่อนค่อยมารักตน นอกจากนี้เติ้ลธนพลยังหอบดอกไม้ขอโทษฝ่ายหญิง พร้อมกับสวมกอดกัน และเติ้ลยังเผยอีกว่าหลังจากนี้เตรียมตัวที่จะบวช